ว่าแบงก์อะค่ะจะจ่ายงวดงาน
อ่า อืม
ในกรณีที่เรากู้สร้างยังไง
เพราะแบงค์สีส้มเอาแบงค์สีส้มเนาะแชร์แบงค์สีส้มให้ฟังก่อนจะเอาค่าที่ดินกับค่าก่อสร้างมารวมกันเป็นหนึ่งวงเงิน
ขอแบงก์สีส้มนะคะ อืม ค่ะ เป็นหนึ่งวงเงินซึ่งในกรณีนี้คือเรายังไม่มีที่ดินถูกไหมคะเรากู้ซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างบ้านนะคะ
อ่า อ่า ถูก อ่า เราจะต้องเอาค่าที่ตรงนี้ไปเจียดจ่ายให้กับเจ้าของที่ณวันทำนิติกรรมถูกต้องไหมความหมาย
อ่า อ่าใช่ค่ะ
อ่า ลูกค้าของ KNS เนี่ยแต่ละคนที่ไปดูหมายตาไว้ทำสัญญาซื้อขายกับเจ้าของที่แต่ละที่ไว้แล้วเนี่ย
อืม
เขาจ่ายเงินทำสัญญาจ่ายเงินมัดจำค่าที่ไปเท่าไหร่เสร็จแล้วเช็ค2ตัวค่าที่ดินกับค่าก่อสร้างจะออกมาให้เรา1ใบรวม1ใบเท่านั้นนะจะไม่มีค่าที่จะไม่มีค่าก่อสร้างนะเช็คใบเดียวค่ะที่ธนาคารสีส้มออกให้
รวมมาหนึ่งใบ อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัว1ใบเนี่ยมาบริหาร ว่ามันค้างจ่ายค่าที่เท่าไหร่ เหลือทำสัญญาสร้างอาคารเท่าไหร่
อืม
แค่นั้นเอง
โอเคงั้นเรายกตัวอย่างเป็นตัวเลขได้ไหมคะเป็นที่ดิน1
อือฮึ
ล้านบาท
ที่ดิน1 ล้านค่ะ
ค่ะแล้วค่าก่อสร้างประมาณสัก2 ล้าน
3 ล้านบาทเนี่ยแบงค์จะจ่ายออกมาให้เราเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย ไม่เกิน 25% 750,000 ใน
ค่ะ
750,000ต้องถามกันก่อนว่าลูกค้าค้างชำระค่าที่เท่าไหร่ นะคะถ้ากรณีค้างค่าที่เขา500,000จะเหลืออยู่ 250,000ถูกต้องไหมเหลืออยู่ 250,000มาดูในสัญญาก่อสร้างงวดแรกของเราพอชำระไหม
อืม
กรณีผู้สร้างของเราเมื่อกี้2 ล้านใช่ไหม
2 ล้านค่ะ
โอเค ในส่วนของ KNS สัญญาก้อนแรกต้องอยู่ที่500,000
ประมาณ25%
ประมาณ 25% แต่เมื่อกี้จะเหลือวงเงินแค่ 250,000
อ่า
ถามว่า KNS รับได้ไหมได้ค่ะไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราช่วยกันสร้างให้ได้งานในส่วนของตัวโครงสร้างอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เบิกจากธนาคารออกมาได้อันนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของที่บริษัท
อืม
support ให้ลูกค้า
อืมซึ่งก็แล้วแต่ว่าแต่ละบริษัทนะคะแต่อันนี้
นะคะ
special มากค่ะสำหรับ KNS นะคะ
ใช่ช่วยกัน support ช่วยให้ลูกค้าได้บ้านค่ะมีอะไรเราคุยกัน
อืม อืม
ไหลเขาเรียกว่าถ้าทางบ้าน
ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่น
งวดของแบงก์สีส้มอะค่ะมันจะมีกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์บ้างคะ
เช่น1ตัวโครงสร้างเนี่ยคานคอดินฐานรากอยู่ที่15 ตัวโครงสร้างหมายถึงว่าตัวเสาอีก10นั่นหมายถึงว่าถ้าเราทำ2ตัวนี้เสร็จเนี่ยเราสามารถเบิกงวดแรกได้เลยอยู่ที่
อืม
25%
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามีพื้นด้วยหมายถึงว่าเราจะทำเป็นพื้นโพสหรือพื้นสำเร็จหรืออะไรเงี้ยได้อีก 10% นั่นหมายถึงว่าเราจะสร้างยังไงก็ได้ค่ะให้บ้านมันครบ 100% แบงก์เขาจะมีสัดส่วนในการคำนวณอยู่แล้ว
อืม
กรณีเคยมีบ้านที่แบบของเราเนี่ยสร้าง2ชั้นนะก่อเสร็จละ2ชั้นไอตัวงานฉาบเพิ่งฉาบชั้นที่1 ประเมินเข้ามาปุ๊บเขาก็ให้ในส่วนของงานก่อทั้งสองแล้วก็งานฉาบ50อีก50%อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีเปอร์เซ็นต์จุดๆๆให้หมดเลย
โอเคทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผู้สร้างกับ บริษัทก่อสร้างเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องคุยกันเยอะๆนะคะแล้วก็หาผู้รับเหมาที่ไว้ใจได้ค่ะ
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะให้ไงมีอะไรคุยกันได้เลยค่ะ KNS ค่อนข้างที่จะอยากให้ลูกค้าได้บ้านมากกว่า
ค่ะ
นะคะลดปัญหาลดความเครียดลดความตึงอะไรทุกสิ่งอย่างเนี่ยมีอะไรคุยกัน
จะ ค่ะต้องคุยกับผู้มีประสบการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็ KNS เนี่ยก็รับบริการไหนบ้างคะ
เราได้หมด ได้ได้เลย ที่เชียงใหม่นะคะลำพูน
ค่ะ
เชียงดาว
โอ้
อ่าฮะเชียงใหม่ลำพูนเชียงดาวแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะถ้าเป็นลำปางก็แบบ
ค่ะ
ไม่ใช่ลำปางติดตากอะค่ะได้ค่ะได้ค่ะอย่างนั้นก็ได้อยู่นะคะ
<laughs> ค่ะโอเคนะคะฝากไว้ย้ำว่าอยู่ใกล้เชียงใหม่ก็จะดีที่สุดนะคะ
อ่าฮะ โอเค ได้ค่ะ
มายังไงติดต่อมานะคะหลังไมค์กับพี่แต้วก็ได้ค่ะแล้วเจอกันนะคะฝากกด follow ด้วยค่ะ ค่ะ
ไลน์หากันนะคะสวัสดีค่ะ